สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันถึงเรื่องราวที่ ทั้งน่ากลัวแล้วก็น่าทึ่งนะคะ ของบุคคลในประวัติศาสตร์ วาลาดที่ 3 แห่งวาลาเคีย หรือที่คนรู้จักกันดีในชื่อวลาดจอมเสียบค่ะ
ครับผม คนเดียวกันกับที่เป็นแรงบันดาลใจให้ตำนาน Count Dracula อันโด่งดังนั่นแหละครับ
ใช่เลยค่ะ เราจะมาเจาะลึกชีวิตของเขากัน โดยอิงจากบันทึกต่างๆนะคะ ทั้งประวัติศาสตร์จริง ๆ แล้วก็ตำนานที่เล่าต่อๆกันมา ในช่วงศตวรรษที่ 15 ที่ยุโรปตะวันออก
ครับ เป็นยุคที่แบบว่าแคว้นวาลาเคียเล็ก ๆ เนี่ย ต้องดิ้นรนน่าดูเลย อยู่ตรงกลางระหว่างมหาอำนาจคริสตจักรยุโรป กับจักรวรรดิออตโตมันที่กำลังขยายอิทธิพล
อืม
เรื่องของวลาดนี่เลยไม่ใช่แค่เรื่องคนคนเดียว แต่มันสะท้อนภาพใหญ่ของการต่อสู้ในยุคนั้นเลยครับ ชีวิตเขาก็พลิกผันมาก จากเจ้าชาย กลายเป็นตัวประกัน
แล้วกลับมาเป็นผู้ปกครองที่ โหดเหี้ยมมากๆ จนเป็นตำนานไปเลยอะ
ใช่ครับ จุดเริ่มต้นจริง ๆ ต้องย้อนไปคุณพ่อเขาก่อน วลาดที่สอง
วลาดดราคู
ครับ วลาดที่สองดรากูที่แปลว่ามังกรนะครับ เพราะท่านเข้าร่วมภาคีมังกรนะครับ เป็นอัศวินที่แบบสาบานตนว่าจะปกป้องศาสนาคริสต์จากออตโตมา
อ๋อ ที่มาของชื่อนี่เอง แล้ววลาดที่ 3 หรือวลาดดาคูเลียก็คือบุตรแห่งมังกรเกิดมาท่ามกลางสงครามเลยสิคะ
ใช่เลยครับ เกิดที่ซิกิสวาราว่ากันว่าตอนเด็กๆเนี่ยฉลาดมากนะครับ เรียนรู้เร็วทั้งเรื่องการทหาร การเมือง ภาษาต่าง
แต่ชีวิตก็มาเปลี่ยนไปเลยตอนอายุ 11 ใช่ไหมคะ
ๆ ครับผม จุดเปลี่ยนสำคัญเลย เขาเรเดลน้องชาย ถูกส่งไปเป็นตัวประกันการเมืองที่ออตโตมา
โอ้อายุแค่นั้นเอง ไปเจออะไรบ้างคะที่นั่น
คือบันทึกมันก็ไม่ได้ชัดเจนเป๊ะๆนะครับ แต่บ่งชี้ว่าเจอความกดดันสูงมาก บางแหล่งก็บอกว่าอาจจะถึงขั้นถูกทรมาน
อืม น่ากลัวจัง
ซึ่งประสบการณ์ตรงนี้นี่แหละครับที่ว่ากันว่าหล่อหลอมความแค้น ความเข้าใจในเรื่องอำนาจดิบๆ ให้กับวลาด ในขณะที่เรดิวน้องชายกลับปรับตัวได้ดีกว่า เข้ากับวิถีชีวิตที่นั่นได้
ต่างกันเลยนะคะ แล้วพอวลาดได้กลับมามอลาเคียล่ะคะ สถานการณ์เป็นยังไงบ้าง
โอ้โห กลับมาเจอแต่เรื่องแย่ๆครับ เวลาเคลียร์ตอนนั้นวุ่นวายมาก ขุนนางก็ขดโกง ทรยศหักหลังกันเป็นว่าเล่น พ่อก็ถูกลอบสังหาร พี่ชายคนโตก็โดนฆ่าแบบโหดเหี้ยมด้วย
แย่มากๆเลย
ครับ มันเลยทำให้เขาตัดสินใจว่า วิธีเดียวที่จะคุมสถานการณ์ได้สร้างระเบียบขึ้นมา คือต้องใช้ยาแรง ต้องใช้ความกลัวที่มันเหนือกว่าความกลัวอื่น ๆ ทั้งหมด
นี่คือที่มาของฉายาจอมเสียบเสียนะคะ
ใช่เลยครับ เขาเริ่มใช้การลงโทษด้วยวิธีเสียบไม้ คือมันเป็นการประหารที่โหดร้ายมาก และก็สร้างความหวาดกลัวได้แบบสุด
เสียบใครบ้างคะเนี่ย
ๆ ก็พวกศัตรูเขาทั้งหมดเลยครับ โจรขุนนางที่คดโกง หรือใครก็ตามที่คิดจะท้าทายอำนาจ กลายเป็นเหมือนสัญลักษณ์ประจำตัวเข้าไปเลย มีเรื่องเล่าว่าเสียบคนโชว์กลางตลาดนี้เลยนะ
โหดร้ายมาก
หรือเรื่องที่ว่าเชิญขุนนางประมาณ 200 คนมากินเลี้ยงแล้วสั่งเสียบหมดเลย อ้างว่าล้างแค้นให้พ่อกับพี่ชาย
ฟังแล้วก็สยองนะคะ แต่เหมือนมันมีปรัชญาเบื้องหลังความโหดนี้
ก็อาจจะมองแบบนั้นได้ครับ เขาอาจจะเชื่อจริง ๆ ว่าแบบ คนเราจะไม่ยอมทำดีหรอก ถ้าไม่กลัวว่าจะต้องตายเพราะทำชั่วอะไรประมาณนั้น
แล้วมันได้ผลไหมคะในแง่การปกครอง
ในช่วงแรก ๆ ก็ดูเหมือนจะได้ผลนะครับ อาชญากรรมนี่ลดฮวบเลย มีเรื่องเล่าถึงขั้นว่า เอาถ้วยทองไปวางไว้กลางเมือง ก็ไม่มีใครกล้าหยิบ หรือพ่อค้าลืมกระเป๋าเงินไว้ กลับมาก็ยังเจออยู่ที่เดิม เพราะคนกลัวบทลงโทษ
สร้างความสงบด้วยความกลัวสุดขีดจริง
ครับ แต่ความน่ากลัวมันไม่ได้อยู่แค่ในวาลาเคียนะ ที่ดังสุดๆเลยคือสงครามจิตวิทยากับออตโตมัน
ๆ อ๋อ เรื่องป่าศพเสียบใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ตอนสุลต่านเมเมตที่สองบุกมาวลาดตอบโต้ด้วยภาพที่แบบสยดสยองสุดๆ เขาเอาศพทหารออตโตมันกับเชลยเนี่ยแหละครับ ประมาณ 20,000 ร่าง มาเสียบประจานเรียงรายตามทางที่กองทัพจะเดินผ่าน
20,000
ครับ สร้างความขวัญผวาขนาดที่ว่าสุลต่านเมเมตที่สองที่พิชิตคอนสแตนติโนเปิลได้เนี่ย ยังทนดูไม่ไหว สั่งถอยทัพเลยครับ
เหลือเชื่อจริง ๆ แต่สุดท้ายความสำเร็จจากความกลัวมันก็ไม่ยั่งยืนใช่ไหมคะ
ก็เป็นอย่างนั้นแหละครับ สุดท้ายเขาก็โดนหักหลังอยู่ดี จากพวกขุนนางในวาลาเคียเอง ที่ไปร่วมมือกับเรดู น้องชายเขาในปี 1462
โดนน้องชายหักหลังนี่เอง แล้วก็ถูกจับส่งไปฮังการี
ครับ ถูกขังอยู่ตั้ง 12 ปี ชีวิตเหมือนจะจบแล้วนะ
แต่ก็ยังกลับมาได้อีก
กลับมาได้ครับ แต่แป๊บเดียวกลับมาครองบัลลังก์อีกครั้งปี 1476 แต่ปลายปีนั้นเอง ก็ถูกลอบสังหารในสนามรบ
ตายยังไงคะ พอจะทราบไหมคะ
รายละเอียดมันคลุมเครือครับ บางก็ว่าโดนทหารตัวเองทรยศ บางก็ว่าศัตรูฆ่า แต่ที่แน่ ๆ คือ หัวเขาถูกตัดส่งไปให้สุลต่านที่ออตโตมัน เป็นการยืนยันว่าตายแล้วจริง
แล้วก็มีปริศนาเรื่องร่างที่ไม่เจอในสุสานอีกใช่ไหมคะ
ๆ ครับ ที่เชื่อกันว่าฝังไว้ที่อารามสนากอฟ แต่พอไปขุดค้นปี 1930 ก็เจอแต่โลงเปล่าๆ ยิ่งทำให้เรื่องมันดู ลึกลับเข้าไปใหญ่
ทั้งความโหด ทั้งชื่อดราคูล่าที่อาจจะแปลว่า บุตรแห่งมังกร หรือบุตรแห่งปีศาจก็ได้ แล้วก็เรื่องลึกลับพวกนี้เองสินะคะ ที่ไปจุดประกายให้บรามสตอเกอร์
ใช่เลยครับ บรามสโตเกอร์ นักเขียนชาวไอริช เขาเอาชื่อดราคูล่ากับชื่อเสียงความโหดเหี้ยมของวาลาดนี่แหละครับ ไปผสมกับตำนานผีดูดเลือดพื้นบ้าน สร้างเป็นตัวละคร Count Dracula ในนิยายปี 1897 ที่ดังระเบิดกลายเป็นอมตะไปเลย
ทำให้ภาพของวลาดตัวจริงในประวัติศาสตร์ก็ยังคงซับซ้อนมาก ชาวโรมาเนียบางส่วนก็ยังมองว่าเป็นวีรบุรุษปกป้องชาติ
ครับ แต่โลกตะวันตกหรือประวัติศาสตร์กระแสหลัก ก็จะมองว่าเป็นทรราชกระหายเลือด
เป็นการเดินทางของตัวตนที่น่าทึ่งมาก ๆ นะคะ จากคนจริง ๆ ในศตวรรษที่ 15 กลายเป็นไอคอนแวมไพร์ที่คนทั้งโลกรู้จัก
ครับผม
คำถามสุดท้ายที่อยากชวนคิดกันต่อก็คือ ความกลัวแบบสุดขั้วเนี่ย มันสามารถเป็นเครื่องมือสร้างระเบียบที่ยั่งยืนได้จริง ๆ หรือเปล่า หรือเรื่องราวของวลาดจอมเสียบมันบอกอะไรเราเกี่ยวกับ ธรรมชาติของอำนาจ ความโหดร้าย หรือด้านมืดของมนุษย์ ที่อาจจะยังสะท้อนอยู่ในโลกเราทุกวันนี้บ้างไหมคะ